สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับร้าน kakahoshop เหมือนเดิมนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าร้านผมเจ๊งไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกหรือว่าสอนลูกค้ารายใหม่นะครับที่อยากจะซื้อเกม gtav ราคาไม่ถึง ห้าสิบ บาทนะเพื่อมาเล่น FiveM นะครับ คือมีเงิน ห้าสิบ บาทเราสามารถเล่น FiveM ได้ถาวรเลยก็ว่าได้นะ จริงๆมันก็พูดถาวรมันก็เวอร์ไปนะครับ ก็คือจนกว่าเราจะลบทิ้งนะ เพราะว่าถ้าถาวรผมก็คงไม่ไหวนะครับ คือผมจะมาสอนซื้อตัวเกม gtav แท้นะครับ ต้องแท้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะเล่น FiveM นะ แล้วก็ต้องมีรหัส Rockstar แท้เหมือนกันนะครับ ที่ไม่ใช่สมัครเองนะ ก็จะมาบอกวิธีการซื้อนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็สอนโหลดแล้วก็เล่นนะครับ ก็คือคลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับ ผมจะทำให้สั้นที่สุดนะครับ เริ่มเลย ขั้นแรกนะทุกคนเปิด Google มานะครับ เข้าเว็บ kakahoshop นะครับ อันนี้ก็ลิงก์เว็บอยู่ด้านล่าง description นะครับ อันนี้ผมก็ขายมานานแล้วนะ เป็นร้านไม่ดังนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าขายความจริงใจนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ พอเข้าสู่ระบบมาเสร็จนะครับ ก็เติมเงินก่อนนะครับ อ่า ให้ทุกคนเลือกเติมนะครับ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นซองอังเปาหรือว่ายืนยันสลิปธนาคารก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอาที่ทุกคนสะดวก เอาเป็นว่าถ้าเป็นเด็กน้อยอ่ะ ใช้ซองอังเปาเอาก็ได้ ถ้าเป็นคนที่มีธนาคารแล้วอะ แล้วแบบไม่อยากใช้ซองอังเปาอ่ะ มันใช้ไม่เป็นหรือว่าแบบไม่สะดวกยังไงก็ใช้ธนาคารได้นะครับ ก็โอนปกติเลย แล้วก็เอาสลิปมา ลืมบอกนะครับ ตอนเติมเงินให้ทุกคนเติมเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทนะครับ หรือว่า สี่สิบเก้า บาทนั่นแหละ ของมันแค่ สี่สิบเก้า แต่ว่า หนึ่ง บาทผมขอนะ ก็เติมมา ห้าสิบ เลยก็ได้นะครับ พอทุกคนเติมเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนมาเพ่งเล็งนะครับ คำว่าเซตเล่น FiveM นะครับ อันนี้คือ สี่สิบเก้า บาทนะครับ หรือว่าถ้าทุกคนจะหลุดโฟกัสนิดหน่อยนะครับ ก็มาดูบัญชี Rockstar มือหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่มีตัวเกมอยู่แล้วเนาะ หรือว่าต้องการใช้ Rockstar ไปปลดแบน หรือว่าจะใช้ไปเล่น FiveM แบบไม่อยากเสียเงินเยอะ เสียแค่ สามสิบ บาทก็เล่นได้เหมือนกันนะ ถ้าเรามีตัวเกมที่ยืมเพื่อนมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัญชี Steam นะครับ เอาไว้สำหรับคนที่เกียจสมัครนะ แล้วก็มีแบบ ไอ ดี โหลดแยกด้วยสำหรับคนที่มี Rockstar อยู่แล้ว ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอก สนใจแค่เซตเล่น FiveM พอนะครับ อันนี้ก็กดเข้ามานะครับ ก็อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้แก้นานแล้วก็จะมีผิดๆถูกๆมั้งนะ เดี๋ยวผมจะแก้ให้ใหม่ก็คือ อันเนี้ยเล่น FiveM ได้ แต่เล่นออฟไลน์ เล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับ ผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ฟังให้ดีนะครับ ก่อนซื้อนะครับ เพราะว่าทางร้านผมไม่คืนเงินนะ ถ้าแบบซื้อแล้วนะ เพราะว่าป้องกันปัญหาด้วยนะ เพราะว่าผมไม่อยากโอนมั่วซั่วนะ ก็อ่านให้ดีก่อนซื้อนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะ ก็เล่น FiveM ได้อย่างเดียวนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีให้โหลดลงเครื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้พูดตรงๆก็คือผมเขียนไปงั้นแหละ บาง บางเด็กน้อยบางคนมันไม่ยอมออกไง แล้วพอนั้นมันก็โดนแบนกันนะ พอโดนแบนแล้วก็มาโทษผมไงว่าแบบทำไงโดนแบน ก็คือถ้าเราเล่น Steam เดียวกันอะบางคนมันเอาไปโปรไปทำอะไรมาเราไม่รู้นะครับ คือเราโหลดเกมเสร็จแล้วเราออก Steam ทันทีเลยนะ Steam โหลดเกมเนาะ แล้วก็ไปใช้ Steam ของตัวเอง เพื่อป้องกันการโดนแบนนะครับ อันนี้ก็ให้ออกเลยผมเขียนหลอกไปงั้นแหละ จริงๆก็โหลดได้เรื่อยๆนะ ประมาณ เจ็ด วันผมจะเปลี่ยนทีนะ คือโหลดเสร็จก่อนแน่นอน แล้วก็จะมี Rockstar มือหนึ่งให้นะครับ เอาเป็นว่าผมขี้เกียจละ กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จนะให้ทุกคนกดดูข้อมูลไปนะครับ แล้วกดคัดลอกทั้งหมดนะครับ มันจะมีปุ่มให้คัดลอกนะ ผมต้องขอเบอร์ไว้นะ ไม่ใช่ผมกลัวรหัสหลุดหรือว่าอะไรนะ มันแบบมันผิดกฎนะ ก็ไปที่ Notepad นะครับ แล้วก็ Ctrl V วางนะครับ จะได้ดูง่ายๆ คนดูไม่ต้องมาดูกับผมก็ได้นะ เอาเป็นว่าพอคนดูซื้อซื้อไปอ่ะ ยังไงคนดูก็ทำเป็น ถ้าคนดูอ่านภาษาไทยออกนะ ผมเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าอันไหนรหัสโหลด Steam นะครับ อันไหนรหัส Rockstar นะครับ ก็คืออ่านได้เลยนะครับ แบบง่ายๆเลย ถ้าไม่ได้ไม่ได้จริงๆก็ทักดิสผมมาเลยนะ ผมเปิดให้ดูไม่ได้จริงๆ เอาเป็นว่าให้ทุกคนกดเข้า Steam นะครับ แล้วกดยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steam นะครับ แล้วกดติดตั้ง Steam ไปได้เลยนะครับ แล้วกด install Steam นะครับ แล้วกดเลือกไดรฟ์ที่เราจะดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วกด อ่า กด run ไปเลย กด yes แล้วกด next ไปเรื่อยๆนะครับ พอ next ไปเรื่อยๆเสร็จเราก็จะได้โลโก้ Steam มาที่หน้าจอคอมของเรานะ อันนี้ไม่ยากนะครับ ก็วิธีการล็อกอินง่ายๆนะครับ ก็ให้เอารหัสผ่าน Steam ของเรามาล็อกอินเลยนะครับ โดยรหัสผ่าน Steam ของผมจะไม่มียืนยันสองชั้นนะ ก็คือแบบใส่รหัสถูกก็คือเข้าได้เลย จะมีติดปัญหาอยู่หนึ่งอย่างก็คือใส่ผิดใส่ถูกนะ ก็คือรหัสเนี่ย เราต้อง copy วางเท่านั้นนะ ห้ามพิมพ์เองนะ เพราะว่าถ้าพิมพ์เองอ่ะมันจะมีผิดมีถูกไง แล้วอีกอย่างหนึ่งรหัสพยายามอย่าให้ติดเว้นวรรคนะครับ ห้ามมีเว้นวรรคติดมาข้างหน้าติดมาข้างหลัง คือต้องเป๊ะเลยอะสิ้นสุดตัวไหนคือตัวนั้นเลยนะครับ อ่ะครั้งนี่อ่ะพอเราเข้า Steam เสร็จนะครับ Steam นี่เป็น Steam แชร์นะครับ มันก็จะดูวุ่นวายนะครับ มันแบบมีเด็กเล่นหลายคนนะ ไม่รู้ว่าใครมันทำอะไรไว้มั่งนะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ค้นหาคำว่า จี ที เอ นะครับ บางคนมันชอบเกรียนนะครับ เอาไปซ่อนนะครับ พิมพ์ จี ที เอ ไปนะครับ ต่อให้ซ่อนก็หาเจออยู่ดีนะครับ หรือถ้าหาไม่เจอก็มาดูมุมซ่อนตรงนี้ก็ได้ กดบวกไปหนึ่งทีนะครับ มันก็บางทีจะมี จี ที เอ อยู่นะ ถ้าโดนซ่อน ถ้าไม่โดนซ่อนก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับ เขียน จี ที เอ ไปได้เลย แล้วก็เลือกโหลดตัว Legacy เท่านั้นนะครับ อย่าไปโหลดตัว Enhance นะครับ อันนี้ห้ามเลย ห้ามเด็ดขาดเลย เนี่ย มีคนกำลังกำลังโหลดอยู่นะ น่าจะคนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องได้ลบโหลดมาอยู่ดีนะครับ มันเล่น FiveM ได้แค่ตัว Legacy นะครับ โหลดตัว Legacy เท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคนดูไม่รู้โหลดไงนะครับ เดี๋ยวผมลบให้ดูเลยก็ได้โอ้ย ลบไม่ได้ เดี๋ยวผมเข้า FiveM ให้ดูไม่ได้ ก็เป็นว่าโหลดปกติเลยนะครับ กดติดตั้ง install คือต้องมีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ เผื่อไว้ เพื่อโหลด จี ที เอ อ่า มันจะไม่ปกติอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือตอนที่เราโหลดนะครับคำว่าดาวน์โหลดนะครับ บางทีมันจะขึ้นคำว่า Steam นะครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับ จากคำว่า Steam นะครับ ให้ขึ้นดาวน์โหลดปกตินะครับ คือ ข้างคำว่า Steam นะมันจะมี dropdown ลงมานะครับหรือว่าเป็นลูกศรลงนะครับให้เรากดหนึ่งทีนะครับแล้วเลือกเป็นคอมเครื่องนี้นะครับก็คือปรับเป็นคอมตัวเองนั่นนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนแรกมันจะเป็นคอมคนอื่นนะครับมันจะเป็นการ Steam เข้าไปนะถ้าเราปรับเป็นคอมตัวเองเราถึงจะดาวน์โหลดได้นะครับ เอ วี เนาะ พอทุกคนโหลดเสร็จนะครับก็ให้ทุกคนกดออกจากบัญชีไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Steam ของตัวเองนะครับถ้าไม่มีก็ไปซื้อได้ที่เว็บผมนะขายสิบห้าบาท Steam สมัครแล้วนะ มือหนึ่ง อ่ะอันนี้ผมก็จะเข้า login เข้าสู่ Steam ของตัวเองนะ ส่วน Discord นี่ผมมั่นใจว่าคนดูส่วนใหญ่ช่องผมเนี่ยจะมีบัญชี Discord ของตัวเองอยู่แล้วนะนี่เราต้องมี Discord แบบนี้นะ ผมมั่นใจว่าคนดูสมัครเป็นนะหรือไม่ก็หาซื้อเอานะครับตาม step เว็บผมก็มีแต่ถ้าสมัครเองมันก็จะฟรีไงแนะนำว่าสมัครเองดีกว่านะของพวกนี้มันของส่วนตัวนะ ก็ อย่างต่อมานะครับก็ทุกคนเข้า Google เหมือนเดิมนะครับแล้วพิมพ์ FiveM นะครับ เนี่ยครับพิมพ์ FiveM มาเสร็จนะครับมันก็จะอยู่เว็บแรกเลยนะครับ FiveM นะครับพิมพ์ยังไงก็ได้ภาษาไทยก็เจอนะครับ อ่ะพิมพ์มั่วๆเลยเนี่ยครับยังเจออันแรกอ่ะก็กดเข้าไปนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดไปนะครับแล้วกดยอมรับไปนะครับ โหลดเสร็จก็กด run ได้เลยนะ FiveM โหลดง่ายมากนะครับกด run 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 ไปอย่างเดียวนะครับมันไม่ต้อง run อ่ะคือกดแล้วมันติดตั้งให้หมดเลย อ่าพอทุกคนโหลด FiveM มาได้โลโก้พวกนี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนกดเข้า FiveM ไปได้เลยนะครับ อ่าอันนี้คือผมยอมลบให้มันเหมือนคนดูนะ มันจะให้ดาวน์โหลด cache ดาวน์โหลดอะไรพวกนี้นะครับอ่ามันถามหาไฟล์เกมอ่ะถ้าคนไม่เคยเล่นอ่ะมันจะไม่เด้งเข้าหาแบบนี้ให้เราหรอก ให้เรามาที่ Steam ของเรานะครับแล้วไปที่คลังนะครับ ให้เรามาที่ Steam ของเรานะครับแล้วมาที่คลังนะครับ มันจะเขียนว่า Grand Theft Auto V Legacy นะครับอันนี้คือมันเป็น Steam Share จากที่ผมให้ไปนะ มันขึ้นสั่งซื้อเราไม่ต้องตกใจนะครับเราไม่ต้องสนใจมันเลยไปคลิกขวานะครับแล้วก็กดจัดการนะครับแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ อ่าขึ้นไฟล์เกมอันนี้นะครับก็จำที่อยู่มันไว้นะครับที่ที่อยู่จะอยู่แถบบนนะ ก็กดไปหนึ่งทีนะครับให้มันขึ้นคุมดำสีฟ้านี้นะครับกดคลิกขวา Copy มานะครับกากบาททิ้ง ย่อไป แล้วก็ไปที่แถบแถบบนของตัว FiveM ที่มันตามหาเกมนะแล้วกดวางไปนะครับ Ctrl V หรือว่าจะคลิกขวา Paste ก็ได้ครับ แล้วก็กด Enter ไปนะครับอ่ามันก็จะเด้งเข้าสู่ไฟล์เกมอันนี้นะครับให้เรากดเลือก จี ที เอ ห้า ไปได้เลย กดดับเบิลคลิกไปนะครับ ทีนี้มันจะรอเปิด Rockstar Game Launcher นะครับคือเราต้องโหลด Rockstar Game นะครับนี่ Rockstar Game Launcher เราต้องไปโหลดตัวนี้มาเท่านั้นนะครับมันอัปเดตมาใหม่มันยุ่งยากนะครับเราต้องโหลด Rockstar ด้วย เดี๋ยวโหลดไม่เป็นทำไงอีกอ่ะเข้า Google เหมือนเดิมครับ พิมพ์ Rockstar ไปนะครับ เข้าเว็บแรกนะครับ แล้วกดอ่า Get Launcher ไปนะครับ อยู่ขวาบนเนาะ นี่ครับ แล้วก็กด Download for Windows ไปเลยนะครับ พอโหลดแล้วก็กด run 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 อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนโหลดเป็นอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรมาก โหลดยังไงก็ได้ให้มันเด้งโลโก้มาหน้าเดสก์ท็อปอะ ถ้าแบบนี้คือได้แล้ว อ่ะทีนี้มันถามหาอีเมล password อีกทำไง แน่นอนครับ เซตที่ทุกคนซื้อไป สี่สิบเก้า บาท มีรหัส Rockstar แท้ไปให้นะครับ ก็เอามากรอกได้เลยนะครับ อีเมลกับ password ผมเขียนไว้ให้ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมก็จะจะใส่ให้ดูเลยนะครับ เป็นกรณีวิทยาทานนะครับ แต่ผมต้องขอเบอร์เหมือนเดิมนะครับ คือต่อให้ผมจะเบลอร์ยังไงทุกคนก็ใส่ถูกแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ ผมจะเขียนว่าอีเมล Rockstar นะครับ อีเมลก็อยู่ข้างบนนะครับ รหัสผ่านก็อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วกด sign in ไปมันจะติดสองชั้นเป็นเรื่องปกติมากนะครับ แล้วผมก็จะเขียนไว้คำว่าเว็บเอา โอ ที พี นะครับ ก็ให้ทุกคน copy เว็บนั้นนะครับ ไปวางใน Google นะครับ อ่า ไปวางใน Google แบบนี้นะครับ เห็นไหม ผมก็ต้องเบลอไว้หน่อยนะครับ ให้ทุกคนเห็นหลังๆพอ แล้วก็เอาอีเมล Rockstar นะครับ กับรหัสผ่าน Rockstar มาใส่นะครับ โดยอีเมลอยู่ด้านบน รหัสอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ พอเราเข้าเว็บเมลในคอมได้แล้วนะครับ มันก็จะมีโค้ดเด้งหกหลักให้นะครับ เป็นโค้ด โอ ที พี นะครับ เป็นรหัสยืนยันนะ ก็เอาตัวเลขหกหลักนั้นมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วกด submit ไปนะครับ มันจะมีบางกรณีขึ้นตัวสีแดง sorry available อะไรสักอย่างนี่แหละ คือไม่ต้องตกใจไปนะครับ Rockstar มันอัปเดตอะไรมันมาไม่รู้นะครับ มีแต่ปัญหานะ ก็ให้ทุกคนรีเราเตอร์เน็ตนะครับ หรือไม่ก็รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มันไม่ได้เป็นที่รหัสนะ ถ้าไม่ได้ขึ้นรหัสผิดอ่ะ ก็คือไม่ใช่เป็นที่รหัสนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ การเล่น FiveM ง่ายไหม ถ้าง่ายขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็เข้ามาอุดหนุนร้านผมหน่อยนะครับ ร้านผมนี่ใกล้จะเจ๊งแล้วนะครับ คือเปิดมานานนะ แต่ว่าขายไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวข่าวว่าเข้าได้รอบเดียว นี่ครับเล่นได้จริงๆไม่จกตานะครับ เราก็เห็นกันอยู่นะครับ ทำไปพร้อมกันเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวปิดเสียง FiveM ก่อน เนี่ยครับเห็นไหม เข้าได้แบบ easy เลย อันนี้คอมกูเป็นไรเนี่ย อันนี้คอมไม่โหลดเฉยๆนะ ก็ถ้าทุกคนเห็นว่ามันเล่นได้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือว่านึกถึง FiveM อยากจะเล่น FiveM ก็ฝากแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ ร้านผมนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description นะครับ โอ้ อันนี้แคส อันนี้เป็นที่คอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลิงก์เว็บอยู่ด้านล่าง description เหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ไปแล้ว